วันนี้ตาพาไปเที่ยว วันนี้ตาพาไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวไหนไม่รู้ <laughs> ทางแบบสุดยอด รถก็เก่าแล้วนะ <laughs> แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ยังไม่ถึงเลยนะ <laughs> ชอบไหม ชอบไหม กะเพราชอบไหม ชอบเนาะ ได้เที่ยวกะเพราชอบ เออ รถ รถ เออ รถ เอ้ย <laughs> โอ้ ไกลอยู่นะ ทางไปน้ำตก ตื่นเต้น <laughs> โอ้ โอ้ นู่น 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 น้ำตก นู่น น้ำตก ว้าว ตาพากะเพรามาเที่ยวน้ำตก น้ำตก ตาดโตน ตาดโตน ตาดโตนเหรอ บ่ใจ้ตาดโตนเหรอ ก็เปิ้นเขียนว่าตาดโตนอะ น้ำตกแถวบ้านนะ แต่ทาง ว้าย ลื่น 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 ก้อยๆ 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 เอาลงไป ลงไป
ลง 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 ลงนี้ ลงนี้ ลงทางนี้ ลงทางนี้ เออ ทางนี้ ทางนี้ เออ ทางนี้ ทางนี้ ยายไม่รู้ล้มหรอก
มาเร็ว ลงมาเร็ว เออ ลง
ลง
ลง เราจะไปนั่งไหนอะ
นั่งตรงนี้ไป มันก็คือก้อนหินสูงเลย เดี๋ยวก่อนดิ โอ้ กะเพราอะ เดี๋ยวเปียก
ดึงอย่างเดียวเลยอะ